โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วนะครับผมใช่ <laughs> เจอกับผมบ่อยเหลือเกินนะครับผมเฮ้ยมาทุกวันเลยนะฮะ โอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมใน GAP Random อีกแล้วเนาะนะฮะใช่ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับผม map ESCAPE EVIL GRANDMA นะครับผมใช่แล้วล่ะนะครับ เฮ้ยวันนี้เราจะมาหนีคุณย่าสุดชั่วร้าย Evil คุณย่านะครับ Evil Grandma ซึ่ง Evil Grandma น่าจะเป็นคุณผู้หญิงสูงวัยคนนั้นนะครับที่กำลังนอนกลนสอดๆอยู่นะทุกคนโอเคเรารีบหนีกันดีกว่านะครับคุณย่าหรือคุณยายคุณย่าเนาะหรือคุณยายคุณยายคุณย่า นี่แน่
Be quiet.
Be quiet <laughs> เราทำขวดโหลอะไรไม่รู้แตกนะฮะแล้ว คุณย่าใช่ไหมน่าจะย่าเลยเนาะเพราะว่าแกนมาแปลว่าย่าใช่ไหมไม่ใช่ยายใช่ไหมนะฮะ เขาแบบบอกให้เราเงียบๆนะฮะเมื่อกี้เขาตื่นแล้วนะแต่พอเขาบอกให้เราเงียบๆแล้วเขาก็หลับอีกนะครับ เฮ้ยคุณย่าหลับไวเหลือเกินนะฮะขี้เซาแบบนี้ผมว่าผมน่าจะหนีง่ายหนีสบายแต่เหมือนจะไม่ใช่คุณย่าที่ ชั่วร้ายนะเพราะว่าแมปมันเขียนว่า Escape Evil Grandma ก็คือหนีคุณย่าชั่วร้ายใช่ไหมทุกคน เนาะแต่ว่า เอ้ยหรือคุณยายวะหนีคุณยายชั่วร้ายหรือหนีคุณย่าชั่วร้ายหนีคุณยายชั่วร้ายนะฮะ แต่ว่าเหมือนจะไม่ค่อยชั่วร้ายเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อกี้ผมทำขวดโหลแต่เขายังไม่ด่าผมเลยอ่ะแค่บอกให้ผมเงียบๆเฉยๆอุ้ย favorite โอ้โอตื่นแล้ว <laughs> ตื่นแล้วเหรอครับคุณยาย คุณยายอย่าตามผมทำไมวิ่งไวจังเลย จำลูจำเข้าจำนะฮะอย่าให้คุณยายจับได้ผมไม่อยากนอนกลางวันอย่าจับผมไปนอนกลางวันไม่เอา โอเคเราหนีออกมาได้แล้วดูคุณยาย แกหน้าแดงเลยนะครับมีควันออกหูท่าทางน่าจะโกรธน่าดูตอนนี้ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาดถ้าไปใกล้ คุณยายตอนนี้แล้วก็ในขณะที่ควันออกหูเราอาจจะโดนตีตูดก็เป็นได้นะฮะใช่แล้วผมจะไม่ยอมโดนตีตูดหรอกนะผมจะหนีไปเรื่อยจนกว่าคุณพ่อคุณแม่จะกลับมาจากทำงาน <laughs> จะได้ไม่โดนตีตูดแล้วตอนนี้คุณยายคุณย่ากำลังโกรธควันออกหูทุกคน เอาล่ะต้องขอโทษด้วยนะครับบางครั้งผมก็จะเรียกว่าคุณยายบางครั้งผมก็เรียกว่าคุณย่านะ <laughs> <laughs> เฮ้ย ปนกันไปหมดนะฮะ ก็เราไม่รู้นี่เนาะว่า แกเป็นแม่ของพ่อหรือว่าเป็นแม่ของคุณแม่ ไม่มั่นใจว่าเป็นแม่ของคุณพ่อหรือว่าเป็นแม่ของคุณแม่นะฮะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าจะต้องเรียกว่าย่าหรือยายอ่ะฮะ โอเค อันนี้ก้อนอะไรเนี่ยอ๋อ ก้อนด้ายทุกคนด้ายที่เอาไว้ถักเสื้อนะครับเสื้อไหมพรมเสื้อไหมพรม เฮ้ยมีใครเคยถักเสื้อไหมพรมไหมฮะผมไม่เคยนะแต่ผมเคยเห็นแม่ผมถักอยู่นะครับ เมื่อสมัยตอนผมเป็นเด็กๆนะตอนนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่แต่ว่า เหมือนจะเลิกถักแล้วมั้งแม่ผมนะฮะ เพราะว่าไม่เห็นมาหลายปีแล้วนะฮะ แต่ก่อนถักนะ ใช่ ฮึบ เอาละเปิดโอ้โออะไรเนี่ยแข่งรถอีกแล้วเหรอ เฮ้ยคุณไม่รู้เหรอว่าผมมาเก่งมากผมเคยแข่งกับคุณครูมาแล้วแล้วผมก็ชนะรอบนี้ผมก็จะแข่งกับคุณย่าอีกรอบแล้วคุณย่าก็จะต้องแพ้นะฮะ เฮ้ยรอบที่แล้วเราแข่งกับคุณครูจำได้ไหมทุกคนแล้วเราชนะเฮ้ยแล้วก็มีแข่งกับหมาด้วยจำได้ <laughs> หมาขับรถนะฮะเมื่อคลิปไหนไม่รู้จำไม่ได้อันนั้นเราก็ชนะเหมือนกันรอบนี้แข่งกับคุณย่าเฮ้ยคุณย่าขับรถไม่แรงเลยนะฮะทำไมเราเก่งเหลือเกิน แมนแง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 น เราสามารถไปได้แบบ ชิวๆนะฮะ เฮ้อ คุณย่าขับรถไม่ไหวเลยรู้ดูดิผมทิ้งห่างแบบอย่างไกลโดยที่ไม่ต้องใช้ความพยายามนะฮะ ฮ่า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 โอเค ผ่านมาแล้วฮึบ ฮึบ ฮึบเปิดประตู เปิดออกดูอุ๊ย คุกกี้ ทำไมมีคุกกี้ไหลลงมาตามทางเต็มไปหมดเลยว้า โอเค โอ้ยเมื่อกี้ตัวแข็งเลยทุกคนน่าจะสั่นเพราะว่ากลัวไม่ใช่สั่นสิพูดผิดตัวแข็งเพราะว่ากลัวนะฮะสั่นได้ไงเมื่อกี้ตัวแข็งอยู่ <laughs> ซ้ายหรือขวาอันนี้ฟรีคุกกี้ของ อันนี้ลงไปตายแน่นอนทุกคนฟรีคุกกี้นะฮะนั่นไงนั่นไง มีหนามอยู่นะฮะ <laughs> เฮ้ยไม่ต้องมาหลอกฉันเลย ลงมาแล้ว ตรงนี้มีลมกระโดดข้ามอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว อุ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลยทุกคน ฮึบ ฮึบโอเคยังไม่หมด ยังไม่หมดโอ้ยังมีอีกอ่ะโอเคหมดแล้วนะฮะผมนึกว่าเราจะต้องวิ่งไวๆผ่านท่อ <laughs> ถ้าต้องวิ่งไวๆผ่านท่อนี่ผมบอกเลยว่าต้องยากมากแน่ๆเราต้องตายหลายรอบแน่ๆนะฮะใช่ คลิปนี้ผมอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมเป็นหวัดทุกคนหวัดลงคอนะฮะทำให้มีน้ำมูกอยู่ในคอ เป็นหวัดลงคอไม่ใช่หวัดธรรมดานะแต่เป็นหวัดลงคอก็คือมันจะเหมือนมีน้ำมูกอยู่ในคอแล้วมันจะพูดติดขัดเวลาพูดแล้วมันจะรู้สึกคัดคอนะฮะ มันก็เลยทำให้บางครั้งผมพูดออกมาไม่ชัดกว่าปกตินะฮะ ขอให้โปรดจงเข้าใจฉันด้วยนะจ๊ะคุณย่าคุณยายทำไมมานอนอยู่ตรงนี้อะตื่นแล้ว เขาวงกตเหรออุ้ยเราจะโดนไล่ล่าในเขาวงกตทุกคน ต้องวิ่งตามหาทางออก ไม่งั้นตายแน่ๆเลยนะฮะผมว่าเราต้องวิ่งหนีวิ่งตามไอเนี่ยตุ๊กตานะครับตุ๊กตาคนแคะนั่นไงถูกต้องจริงๆด้วย ฮึบโอเคอุ้ยยังตามอยู่อ่ะโอเคเลิกตามแล้วนะฮะ โอเคคุณย่าแกเลิกตามเราแล้วคุณย่าเหนื่อยง่ายคนแก่ก็เงี้ยแหละทุกคนเหนื่อยง่ายนะฮะ ฮึบฮึบ ฮึบโอเค เอาละ ตรงนี้มี บัวนะครับแล้วก็มีขอนไม้ โอเคกระโดดผ่านอุ้ยทำไมตุ๊กตาตัวใหญ่จัง นะฮะ มีคุกกี้อันใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วย เก็บคุกกี้โอ๊ะต่อสู้เหรอ ว้าว <laughs> ผมยิงฟันปลอมออกมา <laughs> ผมยิงฟันปลอม เฮ้ยสงสัยคุณย่า แกจะมาเอาฟันปลอมนี่เอาไปเลยผมแจกฟันปลอมครับคุณย่า เอาฟันปลอมไปเลยนะฮะ แจกฟันปลอมให้คุณย่า <laughs> ฟันปลอมระเบิดนะฮะเฮ้อ จะมากี่คนร่างก๊อปปี้จะมากี่คนอุ้ยอันนี้ตัวจริงปะน่ะเพราะว่าเลือดมีหลอดเลือดนะฮะน่าจะเป็นตัวจริงโอเค ยังมีอีกหนึ่ง ยังมีเหลือ เฮ้ยตัวจริงตายไปแล้วนะทำไมตัวปลอมไม่ตายตามละเนี่ยอ้าวตัวจริงมาอีกแล้วทุกคนสงสัยวิ่งกลับไปเติมเลือดโอเคอุ้ยตัวจริงมาอีกคน แม่ เติมเลือดไวจังเลยโอเค เอาล่ะเราแจกฟันปลอมให้คุณย่าครบทุกคนละไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมนะฮะแจกหมด <laughs> ทุกคนต้องมีฟันปลอมใช้เคี้ยวข้าวนะฮะโอ้ขี่รถ ท่องเที่ยวเหรอเนี่ยทำไมรถมันช้าจังเลย รถช้ามาโอ้ตัวนั้นมีเราตัวใหญ่ทุกคน เอาล่ะในเมื่อเราเห็นเราตัวใหญ่แล้วก็แสดงว่า เราชนะแล้วสินะเนี่ยอุ้ยเราเห็นเราตัวใหญ่แต่คุณย่าตัวใหญ่กว่า <laughs> ยืนจ้องตาเขม็งเลย เฮ้ยคุณย่ายังไม่หายโกรธใช่ไหมเนี่ยผมว่าผมโดนแน่ๆเลยอ่ะโดนตีก้นตายแน่ๆเลยอ่ะ